พอเขาทำอาหารออกมาสมมติครั้งแรกอะแล้วคนมาทาน แล้วคนติดใจรีวิวสรุปรีวิวปุ๊บคนแชร์ต่อกันเยอะมากกลายเป็นดังคราวนี้หยุดไม่ได้แล้ว
อืม
ซึ่งตอนแรกๆที่ทำอ่ะก่อนรีวิวอ่ะขายได้วันละกี่จาน
ค่ะ
ไม่เกิน5จาน
ถ้า
วันละไม่เกิน5จาน
ค่ะ 10จานอย่างเก่ง
ไอ้พาสต้าเนี่ยมันมาตอนที่หลังจากรีวิวของเพจลาลาฟู้ด
มาเรื่อยๆลาลาฟูด
ลันลาฟู้ดคือ
ใช่ค่ะซึ่งเขา
ใช่
เขารู้
เปลี่ยนชีวิตเราเลยอะ
เขาบอกไหมว่าเขาจะมากินหรืออยู่เข้ามาเอง
ฮะ เขาไม่เขาเหมือนลูกค้าปกติใช่
เขามาไอเป็นลูกค้ามาจ่ายตังค์กิน
หลังจากที่เขารีวิวเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราครับ
ชีวิตเปลี่ยนค่ะเหมือนคนทำศัลยกรรมแล้วแบบอุ้ยสวยอย่างเงี้ย
โอ้ย ชีวิต
<laughs> อยู่ดีก็สวย
คือจากวันละ5จานกลายเป็น
โหย50อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
50
เฮ้ยเหรอ
50 อะ
ค่ะ
คือแบบโหยเหนื่อยแบบ
คือชีวิตพลิกมันเหมือนแบบเมื่อวานยังแบบ5จานอยู่เลยอะพอวันต่อมาปุ๊บแบบเฮ้ยมาถึงจากไหนก็ไม่รู้ใช่
เหนื่อยมาก แต่ หลังจากวันแรกอะค่ะที่ขายดีก็เริ่มน้องเขาก็เริ่มเซ็ตช่วยกันเซ็ตระบบ
ซันนี่ให้แนะนำแต่ละเมนูเลยได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นอันนี้เป็นแซนด์วิชอบร้อนสไตล์อิตาเลียนนะคะ เป็นพานินี่ อันนี้พานินี่ smoked salmon แล้วก็เป็นพานินี่ทรัฟเฟิลค่ะ truffle sauce
ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบทานง่ายๆ ขนมปังมันจะกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ ข้างในนุ่มๆแล้วก็
ส่วนนี้ก็ครัวซอง
ใช่ครัวซอง smoked salmon cream cheese แล้วก็อันนี้มีท็อปปิ้งอิคุระแซลมอนคาเวียร์ค่ะ
อืม
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็น bruschetta แต่ว่าเป็น bruschetta เป็นมาขนมปังบาเก็ต
บาเก็ตมาหั่นค่ะ
ค่ะ
บาเก็ต
แล้วก็อันนี้ก็เป็นนี่แหละแต่ว่าก็
เป็นทรัฟเฟิลใช่
ใช่เหมือน
คือเปลี่ยนรูปแบบ
ค่ะ
กันใช่แต่อันนี้ก็จะขายดีมากอย่างส่วนตัวได้ฝุ่นเงี้ยชอบอันนี้มากกว่าครัวซองนะแต่ว่าคนที่เขาเป็นสายครัวซองเขาแบบเห็นหน้าเพื่อนที่กินเขาไปเขาแบบมันอร่อยมากอันเนี้ยครั้งแรกคือจริงๆแบบ
กันไป finger food ทานง่ายๆ อันนี้เหรอ แต่มันหน้าตาดีมากเลยนะ
ใช่เพื่อนเพื่อนเป็นคนสั่ง
แบบหน้าตาอย่างเงี้ยเวลาแบบเราทานกับเพื่อนแล้วเราอร่อยอ่ะ
เขาชอบ เพื่อนต่อ
เราจะพูดได้คำเดียวว่าซีเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจมาที่มหกรรมพาสต้าดีกว่า
มั่งบ้างค่ะ อย่างอันนี้เป็นsquid ink fettuccine นะคะเป็นเฟตตูชินี่แต่ว่ามีหมึกมีดีหมึกด้วยก็จะเป็น
มีเส้นดำ
หมึกดำ
เส้นดำค่ะแล้วก็เป็นครีมไข่กุ้งสองสีแต่ว่าเราใส่ไข่กุ้งดำแล้วก็ส้มด้วยมันจะรสชาติไม่เหมือนกัน
อุ้ย อร่อยพี่ป๋อง มันเหมือนแบบมันได้แบบ texture แบบการ
กรุบกริบกรุบกรุบ
ที่เราเคี้ยวไปแล้วมันกรุบกรุบมีความเค็มๆมันๆหอมๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีหลายสิ่ง
อันนี้อีกค่ะ
อัน นี้ตัวนี้จะเป็นtruffle sauce นะคะแต่ว่าอันนี้คือจะเพิ่มครีมเข้าไปแต่ว่า ingredient มันก็จะอันนี้มันก็จะบวกบวกบวกเข้าไปค่ะ
เหมือนกัน อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
ค่ะอันนี้เป็นsmoked salmon salad ค่ะตอนวันนี้เอามานำสลัดเดียวคือเป็นวาซาบิ citrus ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
จะฉุนๆใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากก็คือเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะเครื่อง
มีอะไรบ้างคะแนะนำ
ใช่ค่ะ
ดื่มหลากหลายเลย
หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นโกโก้มิ้นท์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ mango tea ค่ะอันนี้เป็นอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ
เป็นชา
ค่ะเฮ้ยสดชื่นมาก
ดีค่ะที่ร้าน
สะใจมาก
คุณผู้ชมถ้าอยากไป ต้องจองซีเรียสจองยังไงคือต้องโทรไปจองอย่างเงี้ยหรอ
จองผ่าน Line แอดหรือว่า
ผ่าน Line แอด หรือ Facebook ก็ได้ค่ะ
Facebook inbox ได้
คือนอกจากจะขายดีแล้วผมก็เลยบอกว่าอ๋อสมมุติถ้ามันไม่ทันจริงๆอ่ะก็ Delivery ก็ได้เขาบอกอ๋อ Delivery ก็ต้องจอง
ใช
ใช่ค่ะ
่
เหตุผลที่เขาตอบผมอ่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้อาหารทุกจานดูพิเศษขึ้นมาเลย
จริง
คือเขาบอกว่าไม่ได้หยิ่งยโสแต่เพราะทำเองทุกจานคนเดียว
ใช่แล้วก็มีน้องผู้ช่วยอีกคนหนึ่งมันทำไม่ทันนะ
ไม่คือทำไม่ทันจริง
สักนิดได้ไหมถ้าอยากจะไปอ่ะร้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ร้านอยู่สยามสแควร์ซอย 9นะคะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงขายกี่มื้อ
อ่า
เปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ แต่ว่าทุ่มครึ่งคือ last order ค่ะ last order
แล้วก็คนจะจองเขาต้องจองยังไง
ก็คือ Line มาที่ Line แอดค่ะ pink.typhoon ค่ะ แล้วก็ มี Facebook ค่ะ
ค่ะ
ก็คือหน้า Facebook ก็คือ Pink Typhoon
เป็นชื่อร้านไปเลยเนาะ
Atelier Cafe ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 097-135-6984 คือโทรไปจองก่อน
เอาไว้สิให้เผ็ด